สามารถรับชมได้ทุกวัย
อ่าเอามากินหน่อยนะ
มาหน่อยกินหน่อย
มากไหมอ่ะต้อนรับนะ
ไม่เอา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 
ไปมาก
แล้วไม่ต้องเกรงใจเลย
ลำบากกันมากแล้ว
กินเถอะกินเถอะ
ไปไป
เกรงใจเกินไปแล้วเป็นมากเลย เออ
ไปไปพักนะเออหาที่พักกันนะ
ไปเลยจ้าไปพักก่อนนะกินก่อนกินก่อน
ไปให้
อ่าทุกท่าน
ใจดีจังเลย
กินก่อนเลย
ไม่หิว
ลำบากแล้วนะกินก่อนเถอะ
นะ
กินก่อนนะทุกคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เอาไม่เอา
ไม่รับใจเหรอ
กินกันซะ
กินซะหน่อยนะนะ
ไม่เป็นไรนะกินกันซะพนม
โอ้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 
สุราสักจอกดื่มเถอะ
ไม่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 ดื่มไม่ดื่มไม่ดื่ม
ดื่มนะดื่มเธอดื่มเธอไม่เป็นไรหรอก อ่ะดื่มนะดื่ม
กินนะกินหน่อย
เจ้าด้วยไม่ต้องเกรงใจดื่มเถอะดื่มไม่เป็นไรหรอกดื่มเถอะ
เลย
นี่คือสุราหอมหมื่นลี้ของเมืองนี้หอมหวานรสเข้มบำรุงสุขภาพเหมาะกับทหารที่บาดเจ็บหากพวกท่านกังวลว่าสุรามีพิษข้าจะดื่มทดสอบเอง
ปับก็ให้ หมดเลย
แม่นางปายเข้าใจผิดแล้วเราจะกล้าคิดแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะ ขอบคุณแม่นางปายขอบคุณท่านป้าด้วย เอาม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 าดื่มกัน
อ่ะดื่มจ้าดื่มมากข้าดื่มให้นะอ่าเลยเอาเลย เยอะ
มามามา
ดื่มนะไม่พอบอกดื่มเยอะเยอะหมดแล้ว ดื่มนะดื่ม
รายงานท่านแม่ทัพ ทัพหลังของเราถูกศัตรูลอบโจมตี
ตอนนี้ไปพิงผิงเปิดประตูเมือง ยินดีต้อนรับเชิญข้าไปร่วมฉลอง หากชูไปเจียไม่ได้อยู่ในเมืองนางจะใจกล้าเช่นนี้เชียวเหรอ ถ่ายทอดคำสั่งให้ไปทัพฉีเถียนรีบปราบพวกศัตรูให้ราบคาบ
ทราบ
ชูเป่ยเจีย คราวนี้ข้าต้องชนะ
ไอ้
เจ้าเมาอย่าง
ไม่ไม่กินได้กินไม่หยุดเลย
ที่นี่ที่ไหนแล้วที่ไหนแล้วคือที่นี่
เจ้าเป็นใครเนี่ยมากอดคอข้าเนี่ย
ไม่รู้ โอ้ย
ไปไหนไปไหนเนี่ย
เมากันแน่
ทางไหน
ใครเมาอ่ะ จ้า โอ้
ย
อะไรกันเนี่ยโอ้ยผ้า
อะไรอะไรกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ที่นี่ มันคือที่ไหน
เออไม่รู้เรามาถึงนี่ได้ยังไง
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
ไม่มี ในเมืองไม่มีการป้องกันเป็นปกติมากดูสินี่เป็นกับดักอะไรหรือเปล่าฮะ ไป ไปไป เฮ้ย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 
เอ้า
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
แกกลายเป็นขาว
เฮ้ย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 จะเป็นใครอ่ะ
ฝ่าหลีจูแล้วก็จีเสียที่อันและถือสาเลยเขาไม่ใช่คนจ้างกู
โคมแดงเป็นโคมขาว
ผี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 ของจริงเลย
ในโลกนี้มีผีด้วยเหรอเนี่ย
ผีหลอก ผี ผีแล้วผีผี
ออกมามาเร็วผมมันไปแล้ว
ออกไปแล้วเหรอ
อุ้ย
เออเออเดินทางน่าจะจุดโคมซะก่อนนะ
หนีแล้ว
เออ เออ
ไอ้พวกเรา นี่เราช่วยรักษาพวกมันให้หายบาดเจ็บแล้วมั้ง
ใช่วิ่ง
เร็วยิ่งกว่ากระต่ายซะอีก
ใช่
มหาอุปราชวันนี้มาแต่เช้าเชียว
มหาอุปราช พิงถิง เจ้าเรียกข้าเช่นนี้เนี่ยทำให้ข้ารู้สึกว่าเราห่างเหินกันเหลือเกิน ข้าคิดมาทั้งคืนคิดถึงสมัยก่อนตอนเราอยู่ที่จวนจิ้งอันหวังร่วมฉลองเทศกาลด้วยกันทุกปี ข้าตัดสินใจแล้วว่าจะเข้าเมือง ไปร่วมฉลองกับเจ้า
ตามประเพณีเมืองเชียโลเทศกาลนี้จะฉลองกันสามวันมหาอุปราชเชิญ
ได้
เอาแวะดูแวะชมก่อนจ้ะเอาแวะดูแวะชมก่อนนะจ๊ะ
ทางนี้ไม่ต้องชมนะทางนี้ชิมได้เลยอันนี้บ้าจาง
แต่ไม่ซื้อนะดูอย่างเดียว
ของปลอม
อันนี้ชิมได้
ได้ยังไงซื้อด้วยสิ
มามามา
ชิมได้จ้าชิมได้
ได้แวะดู
ขายของเล่นเนี่ยนะมาชิม
ได้
บ้าจาง
ของดี
บ้าจางไหมจ๊ะ
ร้องอะไร
เดินรักษาระยะห่างด้วยนะ
นี่ไงล่มเอาไปดิล่ม
บ้าจางบ้าจาง
หรือว่าไปมองหน้า โอ้ยด้วยล่ม
แหม มองไม่ได้ไง
ไม่ได้
ท่านได้ท่านของเล่นสักหน่อยไหมนายท่าน
ไม่เอาห่วงห้าม
เจ้ายังจำได้ไหมแต่พวกเราเป็นเด็ก
เล่นมาให้เมีย
เจ้าลอบไปขโมยหนังสือในห้องอาจารย์ เจ้าสวมหน้ากากแบบนั้น ดูตลกพิกลนะ
อ่าเนี่ยกังหันไหมนะ กังหัน
ไหถ้วยชามของใหม่
ไหไปหมักพวกปลาได้นะไหเนี่ย
พิงถิง
ปลาสลิดบางบ่อเนี่ย หมักหมักนำเข้า
เจ้าไม่มีอะไรจะพูดกับข้า
มาไกล
จริงๆน่ะเหรอ ท้ายเมืองหลังเขามืดเหมาะซุ่มทหารหน้าเมืองแม่น้ำไหลผ่าน โจมตีได้ยากนะ เมื่อกี้เราเดินผ่านมาข้าพบอุโมงค์ลับสามสิบห้าแห่ง คาดว่าในเมือง คงมีไม่ต่ำกว่าแปดสิบเอ็ดแห่ง พิงถิง ข้าคิดไม่ถึงเลยว่า กลยุทธ์ประตูลับที่เราเรียนด้วยกันตอนเด็กนั้น เจ้าจะนำมาใช้กับข้า ไม่คำนึงถึงมิตรภาพ ของเราบ้างเลยเหรอ
นายน้อยยังเชื่อใจพิงถิง
ข้าเชื่อเจ้า แต่ว่าข้าคงไปต่อไม่ได้แล้ว พิงพิง ค่อยเจอกันใหม่นะ พรุ่งนี้ ข้าจะบุกเมืองนี้
อ้าวอ้าวอ้าว
อะไรอ่ะ
ตีซะก่อนดีมั้งนี่
ซื้อหายไหนวะ
เฮ้ยจะขาย
ขาย ท่านแม่ทัพศัตรูตัดขาดการติดต่อทัพหลังของเรามีคนรายงานว่าผู้ที่นำทัพคือฉูเป่ยเจีย
ชูเป่ยเจีย
เป็นฉูเป่ยเจียได้ยังไง
นี่เป็นกับดักก็บอกทำไมทัพ
ใช่นั่นสิท่านแม่ทัพ
จริงด้วยนายน้อย
ถ้าเป็นกับดักทำไง
ต้องระวังให้ดีไง
แน่ๆอยู่แล้ว
เออ
ฝ่ายพิงถิงนางตัวดี ทำเป็นสร้างภาพ ใช้เมืองเฉียโหรมาตบตาข้า ความจริงก็เพื่อรอสบโอกาสแล้วก็จู่โจมพร้อมกับฉูเป่ยเจีย ทั้งนอกและใน
ท่านแม่ทัพ แบบนี้แล้วเราจะตอบโต้มันยังไงดีล่ะ
นั่นสิท่านแม่ทัพจะตอบโต้ยังไง
ตอบโต้ยังไงดี
จะได้
รวบรวมกำลังพลแล้วกลับลำไปพบทัพซ้ายขวาจัดทัพเป็นวงล้อม รอทัพหลังมาสมทบ แล้วไปขยี้มัน
โอ้
ท่านแม่ทัพปราดเปรื่อง
เลย
ฉูเป่ยเจีย อยากเอาไข่มากระทบหินดีนัก งั้นก็อย่ามาโทษข้าละ
หยุดแล้วถอยกลับ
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 เราจะทำยังไงต่อครับ
เหอเสียรู้แผนของเราเราถอยไม่ได้ ต้องสู้ตายเท่านั้น ล่อมันเข้ามาเดี๋ยววงล้อมของเรา
ฮะวงล้อมเหรอ
ใช่ วงล้อม
บุก จ้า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  จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า ดึง ดึง ทัพปีกซ้ายบุก
อย่ามาโดน ยิง โอ้โหนี่คนนะไม่ใช่ปูโอ้ย โอ้ย
ยิง
โดนยิงอีก
บุก
ผูกผ้าผืนนี้แล้ว ต่อไปเราคือพวกเดียวกัน นี่คือสงครามครั้งสุดท้าย ขอเพียงเรารักษาเมืองเฉียวโหลไว้ได้ จนทัพใหญ่มาถึงนั่นคือชัยชนะ
ทราบทราบทราบ
ทัพปีกขวา ได้ทีไล่ไปซับ
จะขัดขวางเหอเสียไม่ยึดเฉียวโหรต้องเริ่มสร้างจากความวุ่นวาย จะขัดขวางเหอเสียไม่ยึดเฉียวโหรต้องเริ่มสร้างจากความวุ่นวายก่อกวนกองทัพเหอเสีย ตัดขาดผู้นำทุกกองทัพไม่ติดต่อกับทัพใหญ่ได้ ให้หัวหางของเหอเสียขาดจากกัน
ฉูเป่ยเจีย ดูสิเจ้าจะหนีไปไหน
ตอนทัพปลายหลันบุกโจมตีทัพจิ้งต้านทานเพียงเล็กน้อยเท่านั้นจากนั้นจึงนำทัพถอยร่นเรากับมิฉูเป่ยเจียคนเดียวที่สู้อย่างไม่คิดชีวิตเพราะพวกทหารฉูเป่ยเจียโดนขี้ขลาดรักตัวกลัวตายเลย ไม่ได้การแล้ว นายน้อยกองทัพฉูเป่ยเจียดูไม่ชอบมาพากลพวกเราหยุดโจมตีก่อนเถอะ
หยุดไม่ได้ข้าจะหยุดได้ยังไงฆ่ามัน
นายน้อยอย่าปล่อยความแค้นมาครอบงำสิต้องคิดถึงชีวิตของทหารนับหมื่นด้วยนะ
จำไว้เป็นทหารต้องไม่กลัวสงครามทัพปีกซ้ายขวาบุกเข้าไป จับตัวฉูเป่ยเจียมาข้าจะตัดหัวมันเอง
นายน้อย ทัพหลุนมาล่าช้าท่านแม่ทัพอภัยด้วย
พวกเจ้ามาจากไหน
เข้ามาจากเมืองเฉียวโหร
อะไรนะ
ผู้หญิงกล่าวว่าท่านเปิดฉากจู่โจมสถานการณ์ล่อแหลมเพื่อเป็นการป้องกันที่ส่งทหารที่รักษาเมืองมาเป็นกำลังเสริม
ที่ถึงส่งกำลังเสริมมาสองทัพติดกัน เจ้าทหารที่ไหนไว้ป้องกันเมืองหากเหอเสียเข้าประชิดเมืองเฉียโหรคงต้านไม่ไหว
ท่านแม่ทัพผู้หญิงยังฝากข้อความมาด้วย
พูดมา
บอกเขาว่า ไม่ต้องเป็นห่วงข้า แม้เหลือทหารเพียงร้อยเดียว ข้าจะต้านทานไว้ รอจนกว่าเขาจะนำทัพกลับมาที่เมือง แต่ถ้าหากข้ารั้งไว้ไม่ไหว ก็ ขอให้เขาดูแลลูกของเราให้ดี
ท่านแม่ทัพ ผู้หญิงเก่งกล้าสามารถคิดว่า
ไม่ต้องคิดแล้ว บุกไปกับข้า บุก
มาพอดี ใครบุกเข้ามาข้าจะฆ่าให้หมด บุก
ทำไมทัพ ทำไมทัพแม่ทัพฉีเทียนเป็นกบฏ